มิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีครับมิดไมล์ Beep Beep EP ห้าแล้วโอ้โหวันนี้ครับผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ได้พาน้องสาวสุดน่ารักครับคือน้องจีน่าครับขอให้น้องจีน่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่านะคะ มาจากวง Rush Girl Gang ค่ะ
Rush Girl Gang คืออะไรครับอธิบายนิดนึงฮะ
ก็คือเป็นวงคล้ายๆวงไอดอลนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือมันจะเซ็กซี่อะค่ะ แล้วหนูก็เป็นคือใสที่สุดในวงเลยเพราะว่าอายุน้อยที่สุด
ว้าว อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุสิบเก้าค่ะ
โอ้โหเด็กมากนะครับถ้ากับวันนี้เนี่ย mission ของผมแล้วก็คำถามผมเนี่ยอาจจะต้อง soft ลงแล้วล่ะ <laughs> ให้หมอน้องกันนิดนึง
ค่ะ
โอ้โหเหรอครับแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่มกรุงเทพค่ะ
โอ้ปี
ปีสองค่ะ
โอ้เด็กมากฮะค่อนข้างเฟรชชี่มากๆเลย แล้วก็เอาตรงๆถามตรงเนี่ยเคยดูรายการพี่หรือเปล่าครับ
เคยค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็น่ารักดีค่ะ ชอบพี่โนเกีย
โอ้แต่ไม่ได้ชอบพี่เท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ชอบ
เราชอบพี่โนเกียทำไมครับพี่โนเกียทำไมฮะ
เขาน่ารักหน้าลูกครึ่ง
อืมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราอะกับพี่โนเกียเนี่ยใครจะได้เขาเรียกว่ายอดวิวเยอะกว่ากัน
โอ้โห ยกให้พี่เขาไปเลย
ก่อนที่จะรับชมกันต่อขอแรงเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดที่จะติดตามคลิปของเราในทุกๆตอนครับ โอเคพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งไป
บูขอยอมแพ้ได้ไหม Oh my god
ชอบผู้ชายแบบไหนครับที่มาจีบอายุน้อยๆอย่างเงี้ย
เออชอบผู้ชายเก่งค่ะ
ผู้ชายเก่งเก่งอะไรครับ
เก่งทำงานเก่ง
<laughs> เขาเก่งทำงานแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำงานเก่งอ่ะ
เรียนเก่งหาเงินเก่ง
อ๋อเรียนเก่ง
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ถ้าเขาเรียกว่าไงอ่ะพวกกีโมกีโมอย่างงี้ชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่ชอบผู้ชายขี้โม้ไม่ชอบผู้ชายหลงตัวเอง ค่ะ
แล้วผู้ชายแก่ๆชอบไหมครับ
ชอบชอบคนอายุเยอะปะแต่ป้าไม่ชอบ แก่จนเกินไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าเสียเลี้ยง
อ๋อ แล้วในวงนี้เราทำเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งไหนในวงครับ
聖なるもの。
เออน่าจะแรป
แรปแรปให้ดูเลยนะฮะตอนนี้
ขออนุญาตอ้วกใช่ไหม
จะอ้วกเหรอ
ยังยัง
โอ้โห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 
น่าจะ มีฉันอยากบอกเลยนะ สนุกนะ
อะไรที่แบบเรียกว่าเซ็กซี่สุดเท่าที่เคยทำมาครับ
ก็เออบิกินี่ค่ะชุดว่ายน้ำอะไร
โอ้บิกินี่เลยเหรอว้า
โอเคค่ะโอเค โอเคหนูหนูหนูขอยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
ขอยอมแพ้แล้วค่ะ
โอเค
ตัวก็คือร้อนเลย
เอาก็ประมาณนี้นะฮะสนุกสนุกนะฮะให้น้องเขาได้รู้สึกรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
<laughs> อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เบรกเอาไว้ก่อน
อีกนิดนึงก็จะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mission ที่ โหดแล้วก็สนุกสนานมากแล้วก็ทุกผู้ชายผู้ชายชอบดูมากใน mission ต่อไปเดี๋ยวไปดูครับว่าน้องจีน่าจะทำได้ กี่ตัว ใน mission ปีนบาร์โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ
โอเค
โอเคน้องจีน่านะฮะตอนนี้มาสู่ mission ที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับเขาซึ่งเขาเรียกว่า mission เปลี่ยนบาร์ โอ้โห พี่ไม่ค่อยชอบนะตรงๆ mission เนี้ย ถ้าทำไปตามนั้นใช่ครับ
เหรอคะเหรอคะ
แต่โอ้โหเรตติ้งดีก็เพราะ mission เนี้ยแหละปกติเป็นคนเปลี่ยนบาร์เร็วไหมครับ
ก็เร็วนะคะ
เร็วเลยครับโอ้โหถือว่าวันนี้มาถูก mission มาก
โอเค
แล้วเราแล้วเคยมีประสบการณ์เปลี่ยน บาร์
Oh my god
แล้วปกติเคยเปลี่ยนบาร์บนรถบ้างไหมฮะ
อ๋อ เออก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ขับไปด้วย
<laughs> วันนี้เสร็จแน่กฎก็คือเราจะให้เปลี่ยนบาร์ดูที่ว่าสี่รอบสนามเนี่ยจะได้กี่ตัว
โอเค
โอเคนะฮะ
น่าจะได้เยอะแล้วนะ
เริ่มจาก อ่าเริ่มจากธงนี้พี่จะไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะฮะสามสอง
โอเค
หนึ่งไป
โอ๊ย ไม่หนูจะแพ้ไม่ได้หนูจะแพ้ไม่ได้
โอ้โหโอ้ตูดปัก
โอ๊ย โอเคค่ะหนูรู้แล้วว่ามันยากยังไง ที่หนูซ้อมมาคือ หนูนั่งนิ่งๆไง เดี๋ยวเดี๋ยวได้แหละได้แหละได้แหละ
โอ้โหตูดมันปักสุดๆเลยอ่ะโอ้ยสุดยอด
หนูน่าจะ
โอ้แมนนวลดีกว่า สองครับมา
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วรอบนึงฮะ สามลงสองดี
โอเคโอเค โอเคค่ะทุกคนหนูจะรับไม่ได้แล้วค่ะ เฮ้ยพี่โนเกียแกทำไปได้ไงวะ
สาม สามลงสอง <laughs> นี่รอบที่สามนะครับ
โอเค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  ได้แล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
โอเค พี่สงสารดูไหม หนูน่าจะได้หนึ่งตัว
นี่รอบที่สี่นะฮะ
โอ้ยพี่ขับกี่รอบเนี่ย
รอบสุดท้ายรอบนี้ไป ดี
โอเคหนูรู้แล้วว่ามันยากยังไงไม่น่าขี้โม้เลย ทุกคน อยู่ยังไงก็อยู่ ก่อนก่อน โอ้ยหมด
รอบสุดท้ายโอเค หมดเวลาได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียว <laughs> แต่ก็ถือว่าเก่งแล้วเปลี่ยนได้ตัวเดียวบ้าง <laughs> รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกพักก่อน
ก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อน
รู้สึกพักก่อน
<laughs> อยากจะอ้วกอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นอ้วกค่ะแต่ว่า
ปรับ เห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมพี่ขับนุ่ม
แต่ว่า แต่ว่าพักก่อนเถอะ พักก่อนเถอะ
โอเคครับสำหรับเอ่อ mission เปลี่ยนบาร์นะฮะน้องจีน่าได้ไปหนึ่งตัวครับปรบมือให้หน่อยครับปอแปะปอแปะปอแปะดีครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า mission สุดท้ายเนี่ย mission เปลี่ยนชุดนะฮะแล้วครั้งนี้เราเตรียมชุดมาน่ารักด้วยไปดูครับว่าน้องจีน่าจะทำได้ภายในกี่รอบสนามแล้วก็ชุดมันจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไม่ได้เตรียมมาเยอะเลย
โอเคกลับมากันอีกครั้งนะครับกับน้องจีน่านะครับเมื่อกี้แวะไปทำอะไรมา
ไปนั่งดมยาดมมาค่ะ
น้องน้องโทรมานะ <laughs> ถือว่าตื่นเต้นไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมากนะโอเคไปเราเริ่มกันต่อครับกับ mission สุดท้ายนะครับ mission เปลี่ยนชุดนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็รอคอยกันกับ mission นี้ปรับก่อน
เปลี่ยนชุดนี้ได้แน่นอน
แต่ชุดนี้ได้แน่นอน
อ่าไม่ไม่พูดดีกว่า
อ่า <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวหน้าแตกอีก
เดี๋ยวขี้โม้อีก <laughs> พร้อมนะ สามสองหนึ่งไป
อะไรอย่างเงี้ย
ฝนมาด้วยเว้ย
อุ้ยฝน อุ้ยแต่ชุด ชุดน่ารักมากเลยไม่กล้าใส่แรงอะ
ฝนมาพี่ปิดไอ้นี่ดีกว่า
โอ๊ย อันนี้มัน หนูจะใส่ยังไงอะ หนูจะใส่ยังไงอะอันนี้มันรัดอะ
ยังไง อะไร มันมันดึงไหมมันเป็นยางยืดหรือเปล่า
โอเคโอเค
เออลองดูดีๆ ไปนะ
ไม่ใส่มันรัด หนูปวดหัวเนี่ยหนูจะ
รอบแรกผ่านไปแล้วครับ
มันนั่งยังไง มันขึ้นมาไม่ได้อะ
ยังไงออกขึ้นไม่ได้เลยเหรอ ทำไงก็ได้มันขึ้นแล้วกัน
เหมือนชุดจะขาดเลยค่ะ โอ้ย
ฝนมาลงไปต้องช้านะอย่างนี้ก็ต้องช้าลงเราก็จะได้เปรียบนะ
เอ๊ะ มาได้แล้วได้แล้วโอ้ย โอ้ย
นี่รอบที่
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะหนูอยาก
เหนื่อยยากแค่ไหนอธิบายไป
อยากแกะอยากแกะอันนี้ออกมากเลย โอ๊ย
อุ้ยสไลด์แล้ว
คิดว่าแบบนี้ ได้แล้วได้แล้ว
รอบที่สามครับ
โอเคโอเค
ดูนะน้องจีน่าจะทำได้นะครับกี่รอบนะครับ
เอารองเท้ามา ดูเริ่มจะอ้วนแล้ว
อุ้ยนี่ขับช้ามากนะจีน่า ฝนมันตกกับพี่ก็ไม่อยากเร็ว เอ๊ะอะไรแวบๆเมื่อกี้ผ่านหน้า
เออ
ถุงเท้า รอบที่สี่
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยอันนี้ง่ายกว่าอันที่แล้วอันนี้ง่ายกว่าจริงๆค่ะ ได้แล้ว อีกข้างนึง โอ้ยเสื้อหล่นนะ โอ้ยนี่ขนาดไม่กินอะไรมาแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้มาถึงตรงไหนแล้ว ตรงคอแล้วมั้ง
ถึง ถึงอ๋อ
ตรงจมูก
มันใกล้แล้วค่ะตอนนี้
รอบที่ห้าแล้วนะฮะ
คนอื่นเขาทำได้กี่รอบคะ
สูงสุดก็ เก่งๆสุดรู้สึกจะสองรอบนะ
อือหือ
ที่เก้าอ่ะ
อืม หมวกอยู่ไหนวะ หมวก แต่แล้ว
เสร็จไหม
หมวก
ไหนหมวกรอบที่หก
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว แต่แล้วค่ะ แต่แล้วค่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับหกรอบนิดๆโอ้โหปรบมือให้ น้องจีน่าหน่อยครับ โอ้โห กับภารกิจแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นกะลาสีเรือน้อย
กาลาสีค่ะ เสียงหายจะอ้วกอ่ะ
สะบักสะบอมไปพอสมควรครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะได้เปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้รีบๆบนรถบ้างไหมประสบการณ์ชีวิต
รู้สึก รู้สึกจะอ้วก
เฮ้ยจะอ้วกนะ เฮ้ยวันนี้แดดไม่ร้อนหลายคนแดดร้อนกว่านี้แอร์เย็นๆแล้วนี่ทำให้พี่ขับช้าลงเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกนี่เดี๋ยวอันตรายครับก็เสียวอยู่เหมือนกันก็เลยขับช้าลงเยอะโอเคก็ถือว่าน่ารักมากครับกับน้องจีน่านะฮะเดี๋ยวน้องจีน่าฝากวาร์ปหน่อยสิครับ แบบเอ่อ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ ไอ จี อะไรให้คนติดตาม
ไอ จี
มองกล้องกลางเลยนะฮะ
ไอ จี จีน่าอภัสรานะคะ Facebook อภัสราสนแสบค่ะ
อ๋อโอเคติดตามมันได้เลยแล้วผลงานนี้จะออกมาเมื่อไหร่อะครับ
อ่าภายในเดือนนี้ค่ะ
ว้าวเราก็จะได้ฟังเพลงกันด้วยแล้วก็ได้ลองดูน้องจีน่าเต้นด้วย
ค่ะ
สมาชิกวงนี้มีกี่คนฮะ
หนูจะอ้วกแล้วของจริง
<laughs> โอเคอย่างนี้เรารีบปิดรายการดีกว่าโอเค
เปิดกระจกอุ้ยเปิดไม่ได้
จริงๆเหรอโอเคขอปิดรายการหน่อยครับไปก่อนนะครับมิดไมล์
จริง
Beep Beep โอเคไป เปิดก่อนเปิดก่อน เดี๋ยวอ้วก ไหวเปล่า
ไหวอยู่ค่ะ
ไหวนะอ่ะอย่างเงี้ยไปไป
ไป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 เรื่อยๆได้ไหม ไม่มีใครเคยอ้วกเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่เป็นไรนะจริงๆการที่เราจะอ้วกจะอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เป็นไรเข้าใจแหละนั่งรถอย่างนี้มันก็ เหนื่อยกันไปเดี๋ยวปิดก่อน <laughs> น้องจีน่ากดปุ่มแดงให้พี่หนะครับ ปุ่มนะอ่า ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้มีการจัดฉากนะครับโอ้โหน้องจีน่านี่อ้วกจริงๆนะฮะคือน้องเขาไม่ไหวแล้วแต่ต้องถือว่าปรบมือให้กับสปิริตนะฮะที่สามารถแข่งจนจบได้และปิดรายการได้สำเร็จก่อนที่มันจะพุ่งออกมานะฮะ เอาเป็นว่าเรามาดูตารางสรุป ลำดับกันนะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง น้องจีน่าครับทำขึ้นมาได้เป็นอันดับที่สี่นะครับ เอาชนะน้องซูเดะได้ครับ ก็คือเปลี่ยนบาร์ได้หนึ่งตัวกับเอ่อเปลี่ยนชุดได้ไปทั้งหมดหกรอบสนามครับ เราไปดูกันต่อครับว่า มิดไมล์ Beep Beep อี พี หน้าผมจะพาสาวสวยสุดเซ็กซี่คนไหนมา Challenge เกมของเรากันอีกติดตามกันนะครับ